สวัสดีค่ะ งานรีวิวงานเสื้อกีฬานะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นงานเสื้อกีฬาโทนสีเหลืองดำนะคะลายเสื้อสวยมากๆนะคะแล้วก็เป็นลายใหม่ของทางร้านด้วยมีลายใหม่เข้ามาประมาณสองร้อยกว่าลายนะคะที่กราฟิกทำแบบมาให้สำหรับใครที่อยากเข้าไปดูนะคะหรือดูจากทีมงานของ All Drinker เอฟ ซี นะคะเป็นไอเดียก็ได้นะคะก็เข้ามาได้นะคะที่สนามศุภ ดอท คอม ค่ะเว็บไซต์นะคะสนามศุภ ดอท คอม หรือไม่ก็เสิร์ช Facebook ก็ได้นะคะว่าสนามศุภชุดกีฬาค่ะหรือว่าร้านเสื้อเสื้อตกปลาภูสปอร์ตก็ได้นะคะเราก็จะมี Facebook อยู่หรือติดตามที่ ไลน์ แอดก็ได้ค่ะแล้วก็ค่อยขอลิงก์เดี๋ยวให้แอดมินส่งลิงก์ให้ก็ได้นะคะลายวันนี้นะคะเสื้อเป็นสีเหลืองค่ะแต่จะมีลายกราฟิกนะคะลายกราฟิกที่อยู่ข้างในตัวเสื้อด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ งานเสื้อวันนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อคอกลมค่ะสีเหลืองที่เห็นจริงๆจะเป็นเหลืองวันจันทร์เลยนะคะเหลืองแบบเหลืองสว่างมากมากๆนะคะแล้วก็สดมาก ด้านหน้านะคะจะมีโลโก้ทีมค่ะ All Drinker เอฟ ซี นะคะโลโก้ก็จะเป็นรูปรูปแก้ว <laughs> รูปแก้วเครื่องดื่มอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีสปอนเซอร์รอบตัวเลยค่ะสามารถใส่ได้ทั้งตัวนะคะอยู่ที่ดีไซน์ของลูกค้าเลยแขนซ้ายแขนขวาด้านหน้าด้านหลังนะคะอันนี้ก็สปอนเซอร์ด้านหน้าก็จะใหญ่นิดนึงนะคะอยู่ที่ลูกค้าดีไซน์ได้เลยค่ะหรือจะให้เราวางแบบให้ดูก่อนก็ได้นะคะตรงชายเสื้อค่ะตรงชายเสื้อก็ยังสามารถใส่โลโก้หรือใส่ภาพใส่ข้อความได้หมดนะคะ ที่ให้ดูตรงนี้นะคะก็คือเราจะให้ดูว่างานจริงนะคะไม่ใช่เป็นสีเหลืองล้วนงานจริงจะมีลายสายฟ้านะคะเหมือนเป็นลายสายฟ้าอยู่ที่ตัวเสื้อด้วยก็จะทำให้ตัวเสื้อค่ะมีมิติของงานเสื้อมากขึ้นนะคะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีกราฟิกด้านในเป็นสีสีส้มนะคะแล้วก็ตัดขอบงานเสื้อด้วยสีดำค่ะอันนี้ก็จะลายเสื้อเท่มากนะคะนี่คือด้านหน้าของตัวเสื้อ ให้ดูใกล้ๆนะคะให้ดูใกล้ๆในเรื่องของงานเย็บค่ะสำหรับร้านภูสปอร์ตนะคะก็จะละเอียดให้กับลูกค้ามากๆเลยก็คือเป็นเรื่องของงานเย็บนี่นะคะอันนี้จะเป็นตะเข็บเป็นคิ้วแบบสองชั้นนะคะก็จะทำให้งานเสื้อค่ะสามารถใส่ได้ซักได้ไม่ต้องกังวลว่า เส้นด้ายจะหลุดจะลอกจะปิ้นนะคะเพราะว่าอันนี้เราเย็บตะเข็บแบบอย่างดีเลยอันนี้ค่ะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นงานงานเย็บแบบพิเศษนั่นเองนะคะ ด้านหลังตัวเสื้อนะคะสามารถกำหนดได้ค่ะอย่างของทีมนี้นะคะด้านบน พี่เขาจะใส่เป็นชื่อทีมค่ะด้านบนนะคะ All Drinker เอฟ ซี นะคะแล้วก็จะมีเบอร์นักเตะนะคะ และล่างสุดคือชื่อเจ้าของเสื้อค่ะนี่ ลายนะคะลายกราฟิกก็จะเป็นลายภาพสี เหลืองดำนะคะเป็นสีเหลืองดำ ให้ดูแบบเต็มๆใกล้ๆนะคะอันนี้ค่ะ ลายลายจริงสวยมากนะคะ แล้วก็สีเหลืองสวยมากๆเลยสำหรับใครที่หาไอเดียงานเสื้อกีฬาสีเหลืองนะคะ ลองดูทีมนี้ได้เลยนะคะ แขนเสื้อก็จะมีสปอนเซอร์ใส่เช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่เขามารับงานเสื้อตอนบ่ายโมงตอนนี้เที่ยงครึ่ง ก็เลยขออัดคลิปก่อน แล้วก็เดี๋ยวพี่เขามารับเสื้อที่ร้านเลยก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ